สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกๆคนนี้นะครับหนุ่ยก็ เอาเจ้าเต่าน้อยนะครับ ที่เริ่มไม่น้อยแล้วเนี่ย อึโชว์เลยเป็นไง เป็นเต่า พ่อค้าจะเรียกว่าเต่าแม็กนะครับแต่ว่า ตามที่ไปค้นหาข้อมูลคือ เป็นเต่า เต่าของจีนนะครับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ Chinese Pond Turtle นะครับ แต่ว่ามันส่วนใหญ่เนี่ย ที่ไป search ตามชื่อใน YouTube ที่ฝรั่งเขาเรียกกันเนี่ยเขาจะเรียกเป็น Reef Turtle นะครับ อันนี้จะเป็นชื่อที่กลางๆแล้วก็ search เมื่อไหร่ก็เจอเต่าพันธุ์นี้นะครับหนุ่ยใช้เวลาหานานมากนะกว่าจะได้ ว่าเขาเป็นเต่าพันธุ์อะไรชื่ออะไรนะ เชื่อป่ะเมื่อก่อนตอนเอามาเนี่ย เห็นหัวปะ ตัวเท่าหัวเองนะทุกคน ดูตอนนี้ดิ เต็มฝ่ามือไปแล้ว มืออ้วนมากเลย น้องเนี่ยไม่ชินกับที่เล็กแล้วนะเมื่อก่อนจำอันนี้เป็นกะละมังที่อยู่ในคลิป เอ่อตอนที่หนุ่ยรีวิวน้องตอนแรกๆเมื่อประมาณเกือบสองปีที่แล้ว ถ้าใครเคยดูคลิปของหนุ่ยเนี่ย คลิปแรกๆก็จะจำได้นะว่า น้องเต่าเนี่ยเคยอยู่ในนี้มาก่อนนะ ตัวใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดนึง ตอนนี้เกือบจะสองปีแล้ว น้องก็เลยตัว ใหญ่ขึ้น อันนี้ไม่รู้จะเห็นอาหารไหม เห็นละเห็นละเห็นละ ไม่ต้องแย่งกันหรอก นี่นี่อ่ะ ให้สังเกตนะ การกินของเขาเนี่ย เขาจะค่อยๆกินนะเขาไม่ได้แบบเร่งรีบเหมือนเต่าญี่ปุ่นนะ แล้วการงับเขาจะค่อยๆงับด้วยถ้าเป็นงับเขาจะไม่งับพวกเดียวกันอ่ะ โอ้ยอ่ะเดี๋ยวเอาทีละตัวแล้วกัน ปิปโป้กับลีโอนะถ้าใครจำได้หน่วยจะตั้งชื่อน้องเต่าไว้ แต่ตอนนี้เริ่มจะแยกไม่ออกแล้วว่าใครเป็นใคร เมื่อกี้ยังกินอยู่เลยไม่กินละ เพราะว่าเขาตื่นกลัวนะครับ เขาอยากจะแอบมากกว่า อ่าเดี๋ยวหนุ่ยมาแยกก่อนว่าตัวไหนลีโอตัวไหนปิปโป้ นี่นะครับตามลักษณะโดยปกติแล้วเนี่ย ตัวนี้คือปิปโป้ตัวนี้คือลีโอนะครับ นี่นะปิปโป้จะตัวใหญ่กว่าแล้วเดี๋ยวนี้ สีเนี่ยปิปโป้จะอ่อนกว่า ดู ไปย้อนดูคลิปเก่าๆของหนุ่ยได้นะ ซึ่งแบบ อื้อหือ อลังการมากตัวนี้ เมื่อก่อนตัวตีดเดียว เล็กมาก ใครที่อยากจะเริ่ม เออ พูด <laughs> เนอใช่ ใครอยากจะเริ่มเลี้ยงเต่านะ ทุกคน แนะนำ เต่าพันธุ์นี้เลย เลี้ยงง่ายมาก น้องคือเลี้ยงง่าย เลี้ยงแบบ เต่าญี่ปุ่นยังมีความเสี่ยงแบบ เฮ้ย เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย อะไรเงี้ย เคย เคยเลี้ยงหลายครั้งใช่ไหม แล้วมีน้องๆพูดว่าเป็นนู่นเป็นนี่ใช่ไหม จะบอกว่านี่ เจ้าปิโป้นี่ เคยมีหนอง มีอะไรมาใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนน้ำให้สะอาดทุกวัน แล้วก็ ใส่เกลือลงไปนิดนึง หรือบางทีถ้าเป็นเยอะก็ใส่ยาเหลืองก็ได้นะ ดูแลเบื้องต้นนะทุกคน แต่ว่าการเลี้ยงน้องมันไม่ยากขนาดนั้นหรอก ไปไปมาๆเขาก็ค่อยๆหายหายหายนะ แล้วก็ทำความสะอาดเขาทุกวันอะไรเงี้ย เดี๋ยวเศษพวกเนี้ยที่เหลือเนี่ย หนุ่ยก็จะเอาไปให้เขากินต่อนี่แหละ ตอนเนี้ยคือบอกเขาไม่ใช่อันนี้ไง นี่หนุ่ยเอามาถ่ายให้ดูเฉยๆนะเพื่อนๆ ถ้าใครที่เคยดูนะ หนุ่ยก็จะเลี้ยงเป็นกล่องพลาสติกนะครับ ใหญ่ๆข้างนอก เลี้ยงนอกบ้าน การเลี้ยงนอกบ้านเป็นข้อดีอย่างมากเลยนะทุกคน ถ้าทำได้นะ ถ้าไม่มีน้องแมวหรืออะไรมากวนเนี่ย เต่าจะแข็งแรงและโตเร็วมากนะครับทุกคน เต่าลีฟหรือเต่าบึงของจีนหรือว่าเต่าแม็กที่พ่อค้าเขาเรียกกันเนี่ย ใครที่อยากเริ่มเลี้ยงเลี้ยงพันธุ์นี้ก่อนนะ ง่ายดี เต่าจีนคอลายก็ได้ ลักษณะคล้ายๆกันการเลี้ยง การเลี้ยงคือเหมือนกันทุกอย่างแหละจริงๆแล้วอะอย่าลืมนะครับทุกคน ส่วนในเรื่องราคาของน้องเนี่ย เท่าที่เคยเห็นมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึงประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะ น่าจะไม่เคยเกินนี้ แต่ตัวเขาจะประมาณนี้นะ ใหญ่กว่าของนิโป้นิดนึง แต่นี้เลี้ยงมานานแล้วไง เนี่ยเขาก็มีความสวยงามของเขาอยู่นะ หลังเนี่ยคล้ายๆ snapping นะ เอ๊ะ ใช่ป่ะ เต่า common snapping ป่ะที่แบบเต่าดุๆอ่ะ กัดโหดๆ เขาก็สวยงามของเขาอยู่นะ แต่น้องจะไม่ค่อยนิ่งนะ เพราะว่าที่มันแคบ เดี๋ยวนี้เขาโตแล้ว เขาชอบอยู่ในที่แคบๆ เอ้ย เขาชอบอยู่ที่กว้างๆ สวยปะล่ะทุกคน ราคาน้องก็ไม่แพง แล้วน้องก็มีความสวยงามดูดิ ให้ดูเลย แล้วก็การกินของเขาก็กินเหมือนเต่าญี่ปุ่นแหละครับ กินง่ายๆ แต่แค่สอง สองตัวเนี้ยจะไม่ชอบอยู่ในที่แคบนะ เดี๋ยวถ่ายเสร็จหนูก็จะเอากลับไปไว้บ่อเหมือนเดิมแล้วนะครับ อ้อ อย่าลืมนะ อย่าเลี้ยงรวมกับเต่าญี่ปุ่นแล้วกัน ถ้าไม่มั่นใจว่าเราให้อาหารให้เขาอิ่มจริงๆอะ ไม่งั้นอะ นี่นี่นี่เขาจะคิดว่าเป็นอาหารแล้วก็งับหางเพื่อนนะ ของหนุ่ยเนี่ยหางไม่เสียหายเลยเพราะหนุ่ยแยกไปละ ต- ตอนนั้นดูคลิปพี่นนท์มั้ง ช่องไทยเอ็กโซติกอะ เออ เลยเห็นว่าหางของเต่าพี่นนท์บางตัวแหว่ง เต่าพันธุ์เนี้ย หนุ่ยก็เลยเออ แยกดีกว่า ตอนนั้นของหนุ่ยยังเด็กอยู่ นี่กินแล้ว หิวก็หิว อยากหนีก็อยาก มันแคบไปใช่ไหม โอเค งั้นประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย